ลานะครับผมไปต่อที่สงขลาเลยแล้วกันไปดูการออกเสียงประชามติที่สงขลาครับก็มีพี่น้องประชาชนออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องนะครับขณะเดียวกันพี่น้องที่เป็นเกษตรกรชาวสวนยางนี่ก็ออกมาใช้สิทธิ์ค่อนข้างจำนวนมากทีเดียวนะครับติดตามกับคุณมาสุภานาคศิลป์ครับรายงานสดจากหน่วยเลือกตั้งนอกเขตโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับจังหวัดสงขลาคุณมาสุภาเชิญครับ
ผู้มีสิทธิ์ออกเสียงคนต่างจังหวัดค่ะต่างออกมาใช้สิทธิ์นอกเขตที่จังหวัดสงขลากันอย่างคึกคักค่ะโดยเฉพาะผู้ที่มีสิทธิ์ออกเสียงครั้งแรกด้วยค่ะ บรรยากาศการออกเสียงนอกเขตจังหวัดที่โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยซึ่งได้จัดไว้จำนวน3ชุดโดยเรียงตามลำดับโดยตั้งแต่ช่วงเปิดหีบลงประชามติตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาได้มีประชาชนต่างมาตรวจสอบรายชื่อซึ่งมีทั้งกลุ่มข้าราชการนักเรียนนักศึกษาพนักงานห้างร้านต่างออกมาใช้สิทธิ์ก่อนไปทำงานหรือปฏิบัติหน้าที่นอกจากนี้ยังมีผู้ปกครองต่างนำพาบุตรหลานซึ่งอายุเพิ่งครบ 18 ปีบริบูรณ์เป็นครั้งแรกในการใช้สิทธิ์ลงประชามติจากการสอบถามผู้ปกครองทราบว่าบุตรมาเรียนต่างจังหวัดจึงได้ลงทะเบียนออกเสียงประชามตินอกเขตจังหวัดทางอินเทอร์เน็ตค่ะซึ่งมีความสะดวกรวดเร็วโดยก่อนหน้านี้ได้ให้ความรู้และสร้างความเข้าใจให้แก่น้องเพราะเป็นครั้งแรกที่มีสิทธิ์ลงประชามติค่ะโดยนางสาวปานิสาปัญญาสัตโธนักศึกษาปี 1มหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์กล่าวว่าครั้งแรกของการลงเสียงประชามติมีความตื่นเต้นโดยได้ศึกษาวิธีการและขั้นตอนต่างๆรวมทั้งรายละเอียดของร่างรัฐธรรมนูญและคำถามเพิ่มเติมซึ่งใช้ในการตัดสินใจทั้งนี้ในฐานะเยาวชนคนรุ่นใหม่จึงอยากเชิญชวนให้เยาวชนมาร่วมใช้สิทธิ์เพราะถือเป็นครั้งแรกในการมีส่วนร่วมในระบอบประชาธิปไตยค่ะ
แล้วน้องมีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะ
ก็มีการดูวิธีการมาจาก YouTube ทางอินเทอร์เน็ตบ้าง แล้วก็มาอยู่ที่นี่ก็มีคนคอยแนะนำว่าต้องไปดูขั้นตอนอะไรยังไงก็โอเคค่ะก็รุ่นเดียวกันบางคนเขาก็ไปออกสิทธิ์แถวบ้านแต่นี้มาเรียนแถวนี้ก็เลยมาเลือกมาลงสิทธิ์ที่นี่ ก็ดีค่ะทำให้เรามีส่วนร่วมในการแบบมาออกสิทธิ์ออกเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ คนที่มีอายุ 18 ปีนะคะ ก็เราก็เป็นครั้งแรกนะที่ได้มีสิทธิ์มาออกสิทธิ์ออกเสียงอะไรอย่างงี้ก็ อยากเชิญชวนกันมาช่วยกันออกเสียงกันอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนปัญหาที่หน่วยเลือกตั้งพบว่าประชาชนบางคนได้ลงทะเบียนใช้สิทธิ์นอกเขตจังหวัดนะคะแต่พอมาตรวจสอบรายชื่อในวันนี้ปรากฏว่าไม่มีรายชื่อและไม่ได้ถือใบอส.7 มาจึงไม่สามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยออกเสียงได้ใช้แอปพลิเคชันดาวเหนือในการตรวจสอบรายชื่อหากพบว่ามีรายชื่อตามที่ลงทะเบียนไว้แล้วก็สามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ ขณะที่เกษตรกรชาวสวนยางหมู่ 6 ตำบลทุ่งใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้ออกมากรีดยางตั้งแต่ช่วงเช้าก่อนนำน้ำยางมาขายในช่วงสายๆกลุ่มพัฒนาชาวสวนยางทุ่งงายสามัคคีมีเกษตรกรชาวสวนยางประมาณ 90 ครัวเรือนค่ะรีบขายน้ำยางกันคึกคักเป็นพิเศษเนื่องจากต้องรีบทำภารกิจให้เสร็จก่อนเที่ยงเพื่อช่วงบ่ายจะพาครอบครัวไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะ
เดียวอยากไปลงประชามติที่วัด ครับ ถึงขอเชิญชวนพี่น้องทั้งหลายไปลงประชามติกันนะครับ ครับ คาดหวังว่าคงจะได้ดีขึ้นนะครับ ครับผม
ตั้งแต่ในความรู้สึกก็เราว่าดีอะเนาะ ตั้งเนี่ยที่เคปมาตัดยางให้ไปนู่นเลย ไป ใช้สิทธิ์นี่แหละ <laughs> แต่เราว่าเรานั่งปรึกษากันว่าน่าจะดี เราว่าเราคนบ้านนอกๆคนนี้นะตั้งนี้บางคนเขามาพูด ตั้งนี้เราว่าเราเอาประชามติที่ดีเลย
ส่วนบรรยากาศที่วัดทุ่งงายที่ตั้งของหน่วยออกเสียงประชามติออกเสียงที่ 7 และ 8 หมู่ 6 ตำบลทุ่งใหญ่ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียง 1,384 คน บรรยากาศคึกคักตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ มีเกษตรกรผู้มีสิทธิ์ออกเสียงมารอเข้าแถวเพื่อเข้าคูหาใช้สิทธิ์ ทั้งวัยหนุ่มสาว คนทำงานแม้กระทั่งผู้สูงอายุ ต่างมีความตื่นตัวเป็นอย่างมากในการลงเสียงประชามติค่ะ
ทยอยมาใช้สิทธิ์นะคะ สังเกตจากการที่มาใช้สิทธิ์ออกเสียงตรงนี้นะคะมากันเป็นครอบครัวนะคะในหน่วยของเราเนี่ยประชาชนตรงนี้มีอาชีพกรีดยาง จะทยอยมาเรื่อยๆค่ะสายๆก็จะมีมาเยอะมากกว่าค่ะ
ขณะที่บรรยากาศการเลือกตั้งที่บริเวณอาคารศูนย์การเรียนรู้ชุมชนบางหักอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา มีคนพิการได้เดินทางมาใช้สิทธิ์พร้อมกับผู้ดูแลซึ่งคอยให้คำแนะนำและดูแลอย่างใกล้ชิดซึ่งนางสาวสุพรรษาศรีจันเดชมีความพิการทางสมองแต่กำเนิดทุกครั้งที่มีการเลือกตั้งก็จะมาออกมาใช้สิทธิ์เช่นเดียวกับการออกเสียงประชามติรัฐธรรมนูญครั้งนี้ค่ะโดยนางสาวสุพรรษามีความตั้งใจที่จะมาใช้สิทธิ์ตามสิทธิของพลเมืองไทยโดยการออกเสียงประชามติของคนพิการจะใช้การพิมพ์ลายนิ้วมือแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรคนพิการต่อเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยซึ่งคอยอำนวยความสะดวกทุกขั้นตอนค่ะ
พาน้องมาใช้สิทธิ์ออกเสียง พอดีว่าน้องเป็นคนพิการก็เลยต้องพามาใช้สิทธิ์ออกเสียง ทุกครั้งที่มีการใช้สิทธิ์ออกเสียงน้องก็จะมาทุกครั้งเลย
พิการอะไรเอ่ย
พิการทางสมองสติปัญญา ถึงแม้เขาจะเป็นคนพิการเขาก็สามารถที่จะมีสิทธิ์มาออกเสียงได้ทุกครั้งเขาก็มา
นอกจากนี้ที่หน่วยออกเสียงประชามติแห่งนี้ยังมีผู้สูงวัยทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่ใช้เวลาหลังจากออกกำลังกายในตอนเช้าแล้วมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติต่อ พร้อมทั้งพบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนความเห็นหลังใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติค่ะ ขณะที่บรรยากาศการใช้สิทธิ์ของพี่น้องมุสลิมในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาพบว่าการใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติครั้งนี้พี่น้องมุสลิมต่างก็ตื่นตัวใช้สิทธิ์เหมือนกับการไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งหรือการลงประชามติครั้งที่ผ่านๆมาไม่ได้มีความสับสนต่อข่าวลวงตามที่มีผู้ไม่หวังดีปล่อยข่าวก่อนหน้านี้ว่าการใช้สิทธิ์ รัฐธรรมนูญขัดต่อหลักศาสนาอิสลามโดยที่โรงเรียนเทศบาล1เองเสียงสามัคคีพี่น้องมุสลิมทยอยออกมาใช้สิทธิ์อย่างต่อเนื่องโดยคาดว่าในช่วงบ่ายค่ะจะใช้สิทธิ์เพิ่มมากขึ้นเนื่องจากเสร็จสิ้นภารกิจในช่วงเช้าส่วนหน่วยเลือกตั้งที่ 5 บริเวณมัสยิดสำราญสุขอำเภอหาดใหญ่มีผู้มีสิทธิ์ออกเสียงจำนวน 680 คนซึ่งผู้มีรายชื่อส่วนใหญ่เป็นชาวไทยมุสลิมในพื้นที่ชุมชนบ้านสะพานดำตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่ได้ทยอยมาใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติอย่างไม่ขาดสายเช่นกันค่ะ ช่วงนี้เราจะไปติดตามบรรยากาศที่จังหวัดตรังนะคะโดยเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนหน่วยลงประชามติที่ 44 จังหวัดตรังค่ะ เมื่อเวลา 5:30 น.เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะได้เกิดอุบัติเหตุรถยนต์ชนหน่วยลงประชามติ 44 ถนนห้วยยอดอำเภอเมืองตรังได้รับความเสียหายมีผู้บาดเจ็บ1รายค่ะคือนายฤทธิเดชดิดบุรีอายุ 23 ปีนะคะทั้งนี้สาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าวเกิดจากไม่มีสัญญาณไฟจราจรเตือนแจ้งเตือนซึ่งขณะนี้หน่วยลงประชามติที่ 44 ได้เปิดให้ประชาชนลงประชามติได้ตามปกติแล้วค่ะ ค่ะ ซึ่งคาดว่าในช่วงบ่ายนะคะจะมีประชาชนมาลงประชามติเป็นจำนวนมากเนื่องจากเสร็จสิ้นภารกิจจากการปฏิบัติงานนะคะและนอกจากนี้จะสังเกตได้ว่าการลงประชามติครั้งนี้กลุ่มเยาวชนคนรุ่นใหม่ค่ะให้ความสนใจเป็นพิเศษโดยได้ชักชวนกันมาเป็นกลุ่มค่ะเพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการลงประชามติเพื่อเป็นการ เปิดโอกาสหรือเปิดประวัติศาสตร์ให้กับการเมืองไทยในการมีส่วนร่วมลงประชามติครั้งนี้ค่ะทั้งหมดนี้เป็นบรรยากาศในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาส่วนความคืบหน้าในช่วงบ่ายจะเป็นอย่างไรจะรายงานให้ทราบในช่วงต่อไปค่ะช่วงนี้กลับไปทางสถานีค่ะ
ขอบคุณครับคุณมาสุภานะครับ
ครับ